คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ความยำเกรงพระเจ้านั้นสะอาดหมดจดถาวรเป็นนิจกฎหมายของพระเจ้าก็สัตย์จริงและชอบธรรมทั้งสิ้นพระเจ้าทรงช่วยผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ พระองค์จะทรงตอบข้าพระองค์หลายจากฟ้าสวรรค์อันบริสุทธิ์ของพระองค์ และโดยชัยชนะอันทรงอานุภาพด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ข้าพระองค์หลายจะร้องเพลงสรรเสริญฤทธานุภาพของพระองค์ พระนามของพระองค์ทรงอยู่เหนือนามอื่นใดทั้งปวง ในพระองค์นั้นไม่มีเงาของความปรวนแปรทุกๆสิ่งจำต้องสำเร็จเป็นไปตามพระวจนะของพระองค์พระเจ้าทรงอัศจรรย์ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้อีกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นความเกลียดชังความชั่วร้ายพระองค์ทรงเกลียดความเย่อหยิ่งและความจองหองและทางของความชั่วร้ายกับวาจาตลบตะแลง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับประสบการณ์ที่ข้าพงหลายต้องเผชิญทั้งในส่วนที่ดีและในส่วนที่ไม่ดีเหมือนดังคำพูดของโยบที่กล่าวไว้ว่าเราจะรับสิ่งดีจากพระหัตถ์ของพระเจ้าและจะไม่รับของไม่ดีบ้างหรือพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้ครั้นตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็นำไปสู่ความตายเป็นความตายครั้งที่สองซึ่งเล็งถึงการถูกพิพากษาเหตุเพราะการกระทำบาปชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าโดยดูหมิ่นพระวจนะและปฏิเสธความรู้ของพระองค์ต่างคนต่างก็ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรมเข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพันกับการงานของเนื้อหนังจนกระทั่งได้ก่อคดีบาปทั้งทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำ ซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงอวยพรประเทศไทยขอให้ผู้คนในทุกๆอำเภอและในทุกๆหมู่บ้านบนผืนแผ่นดินไทยได้รับรู้ถึงพระคุณความรักของพระองค์และได้สัมผัสกับฤทธิ์เดชของข่าวประเสริฐซึ่งได้ถูกประกาศออกไปจากปากของคริสเตียนทุกๆคนที่บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณโอ้ข้าแต่พระเจ้าถึงแม้ว่าจะยังอยู่ในภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ตามขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพงหลายสามารถประกาศพระวจนะด้วยใจที่กล้าหาญทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสโดยการใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูคริสต์ทุกๆวันข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดประทานสิทธิปัญญาในการสร้างรายได้จากกิจการต่างๆที่ข้าพงหลายได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรประชากรของพระองค์ให้ทุกๆคนมั่งมีในเงินทองและมั่งคั่งในสิทธิปัญญาเพื่อจะได้บริหารจัดการเงินและทรัพย์สินของต่างๆที่มีให้เป็นประโยชน์สูงสุดในงานพระราชกิจของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน